แล้วก็ในรุ่นสปอร์ตนั้นเขาจะให้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเป็นดรัมเบรกนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นเฉพาะคู่หน้านะครับ ถ้าเป็นตัวเสริมแพ็กเกจจะได้เป็น สี่ ล้อเลยอ่าเพราะว่าตัวเสริมแพ็กเกจจะมี Adaptive Cruise Control นะครับ คันนี้เป็น Cruise Control อย่างเดียว อ่า สวัสดีครับผมแม็กนะครับแม็กเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Ford สาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับแม็กจะพามารีวิวรถ Ford Ranger Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ เกียร์ หก สปีด เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาคันนี้นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ช่วงล่างเป็น monotube พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับ คันนี้จัดโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ เดี๋ยวแม็กจะพามาดูนะครับว่าคันนี้แต่งชุดแต่งรอบคันอะไรเข้าไปบ้างนะครับสำหรับ Ford Ranger Sport นะครับ ท่านใดสนใจนะครับใน ก่อนปีใหม่นี้นะครับ ก็มีโปรโมชั่นรออยู่เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งรอบคัน หรือจะรับเป็นส่วนลดเงินสดก็จัดให้ได้นะครับเอาละครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้หน่อยนะครับ วันนี้แม็กจะพามาดูนะครับ รอบคันว่า Ford Ranger Sport คันนี้สวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ Ford Ranger Sport นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล เกียร์ หก สปีด แบบอัตโนมัตินะครับ แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร คันนี้ช่วงล่างเป็น monotube แล้วนะครับสำหรับ Ford Ranger Sport ที่อัพขึ้นมาจากรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เป็นระบบเครื่องยนต์เดียวกันเลยอ่าแล้วก็เป็นเบรกแบบปั๊มลมด้วยนะครับ ในรุ่น หก เอ ที นะครับจะได้เป็นตัวเบรกแบบปั๊มนะครับ ถ้าจะเป็นรุ่น สิบ เอ ที จะเป็นแบบ Electric Brake Booster นะครับอ่า จะไม่เหมือนกันจะอัพขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนเลยคานหลังคานะครับ เป็นแบบยกสูง เหมือน กึ่งๆกับ Wildtrak เลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว อันนี้แล้วก็ฟิล์มด้านหน้าขนาด สี่สิบ นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ อันนี้ติดตั้งเข้าไปแล้ว ฝากระโปรงหน้าติดตั้งสกู๊ปแบบ Raptor เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นสกู๊ปที่แตกกาวเข้าไปนะครับ ไม่ใช่สกู๊ปแบบ Raptor หรือที่เป็นเจาะรูนะ อันนี้ก็จะให้ดีไซน์ความสวยงาม แล้วก็ฝากระโปรงหน้าที่เป็นเดิมๆจากโรงงานก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลย ร่องระบายลมนะครับ ด้านหน้า ไฟสิวด้านหน้า สาม จุดมากับกระจังหน้า FORD คันนี้ใส่ชุดแต่ง Raptor รอบคันนะครับ ชุดแต่ง Raptor รอบคันคันนี้ก็จะได้ตัวกันชนหน้าเป็นของแบบ Raptor เลย อันนี้เป็นงานแบบเหมือนของ Raptor แท้ๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะให้ความดีไซน์ที่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าในตัว Raptor ก็จะเว้นพวกนี้มาพอดีเหมือนกันเลย นี่นะครับ อ่าจะใกล้เคียงกับงานของ Ford Performance เลย อันนี้ลูกค้าเลือกแต่งเป็นชุดแต่ง Raptor รอบคันนะครับ ก็จะเป็นกันชนหน้ากระจังหน้า ไฟสิวสามจุดด้านหน้านะครับ มีสีขาวด้วย ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ถัดลงมา ป้ายทะเบียนนะครับ เป็นของ iFord Performance อ่าหรือลูกค้าจะเลือกเป็น Ford พระประแดงก็ได้นะครับ อันนี้ก็แถมให้ รุ่นนี้เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้วยนะครับ เป็นสีขาวเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วย สำหรับไฟตัดหมอกรุ่นนี้ อ่าแล้วก็มาที่ด้านล่างนะครับ มีการแต่งยกสูง สอง นิ้วอ่าหน้าหลังนะครับ เพิ่มปีกนกปรับองศาด้วย ก็จะให้ feel สูงแบบนี้เลย ห่วงลากจูงด้านหน้า สอง จุดนะครับ พร้อมแผ่นรองกันกระแทกด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับ สีดำเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ ไฟหน้า multi reflector ในรุ่น หก เอ ที อ่าไฟ C-clamp นั่นเองนะครับ ไฟแบบนี้ก็จะสวยเลย เวลามองจากในมุมมืดก็จะเป็นไฟ C-clamp เด่นมาแบบนี้เลยนะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับอ่า แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านในสีเหลือง อันนี้เป็นไฟที่ได้ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ขึ้นมานะครับ ถ้าในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ยังไม่ได้ไฟแบบนี้นะครับ ลูกค้าแต่งเพิ่มเติม อันนี้จะให้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี มาแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งคิ้วครอบไฟเข้าไปนะครับ คิ้วครอบไฟเป็นสีดำด้านนะครับ มีตัวหนังสือคำว่า Ranger แล้วก็มาที่คิ้วซุ้มล้อนะครับ ก็เป็นแบบ Raptor เลย เป็นงานฉีดนะครับ ไม่ใช่ของ Ford แท้นะ แล้วก็ล้อนะครับที่เป็น A Vampire เวอร์เวอร์ชันสามนะครับ มี สิบสอง ก้านอ่าออฟเซ็ตลบห้า ใส่ยาง Cross Leader นะครับ ยาง Cross Leader ก็จะให้หน้ายางที่สวยนะ แต่ว่าค่อนข้างจะมีเสียงนิดนึงนะครับ ขนาดยางเอ่อสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าอ่า อาร์ สิบแปดหรือเปล่านะ อาร์ ยี่สิบนะครับ คันนี้ ยกสูงด้วย เดิมๆจะเป็นล้อ สิบแปด นะครับ ถ้าในรุ่นสปอร์ตนะครับ อ่า อันนี้ up size เป็นล้อ ยี่สิบ เพิ่มยกสูงอีก สอง นิ้วนะครับ มี option เพิ่มเติม เป็นปีกนกปรับองศานะครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลง ครบเลย รองสองก้อนนะครับ ที่ระบายความร้อนไม่มีคำว่าเทอร์โบแล้ว เพราะว่าเป็นตัวรุ่น สองพันยี่สิบสี่ ด้วย แล้วก็กระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะครับ เป็น แอล อี ดี ด้วยที่ไฟเลี้ยวบริเวณหูกระจกนะครับ ถ้าในรุ่นเสริมแพ็กเกจจะมีกล้องวิวรอบคันด้วย แต่ในรุ่นนี้ยังเป็นรุ่น standard นะครับ มี blind spot ให้นะครับสำหรับ กระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นสีเทากาไฟจะก้ำก้ำกึ่งกับสีตัวรถนิดนึงนะครับ สีจะไม่เหมือนกันจะออกแนวสปอร์ตนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สีดำด้านเลย เบ้ารองมือจับเป็นติดตั้งเป็นหนังอ่าเป็นแบบดำด้านนะครับพลาสติกดำด้าน แล้วก็เบ้ารองมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถอ่าไฟที่เปิดประตูเป็นกุญแจ push start นะครับเมื่อเราพกกุญแจไว้ใกล้ๆรถ เราสามารถล็อกได้นะครับนี่อันนี้เราล็อกรถแล้วนะครับเราจะปลดล็อกก็ได้นะครับ ปลดล็อกแค่สอดมือนะครับพกกุญแจไว้ใกล้ๆตัวนะ แล้วก็พามาดูรอบๆคันต่ออีกเลยนะครับด้านบนติดตั้งเป็นคิ้วกันศาสตร์จาก ศูนย์ฟอร์ดเราอยู่แล้วนะครับ นี่ บันไดขึ้นด้านข้างเป็นพลาสติก ยึดติดกับตัวรถเลย สามารถขึ้นไปยืนได้เลยนะครับก็จะกันลื่นด้วยมีร่องระบายน้ำด้วยนะครับ ติดตั้งฝาปิดครอบถังน้ำมันอ่า นี้นะครับ roll bar แบบ Wildtrak เลยนะครับอันนี้เพิ่มเติมเดิมๆจะไม่มี roll bar มาให้นะครับในรุ่นสปอร์ต อันนี้ลูกค้าสั่ง ชุดแต่งของ Wildtrak เข้ามาก็ใส่ให้ครับ สามารถเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับลูกค้าเลือกได้เลย แล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครึ่งหนึ่งจากโรงงานนะครับ มีครอบเป็นสีดำด้านนะครับครอบไฟท้าย อ่าแล้วก็ด้านข้างก็จะให้ คำว่า Raptor มาด้วยอ่า จะได้ feel แบบ Raptor เสริมแหนบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็บันไดขึ้นด้านข้างนะครับก็รุ่น Next Gen เนี่ย แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเป็น ฝาท้ายแบบ Easy Lift นะครับยกมือเดียวได้เลย นี่นะครับน้ำหนักเบามาก ถ้าเป็นไม่มี Easy Lift ก็จะหนักอ่าอันนี้เราสามารถใช้มือเดียวได้เลยนะครับ ไฟเบรกจุดที่สามอยู่ตรงกลางนะครับบริเวณเบ้ามือจับอ่ามีกล้อง กล้องมองท้ายมาจากโรงงานฝังอยู่ที่โลโก้เลยโลโก้สีฟ้าของ Ford นะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว FORD ที่เป็น คาดหลังนะครับอ่า เป็นสีดำก็ให้มิติมาเป็นแบบเข้มๆเต็มๆค่าอักษรคำว่า Ranger ติดตั้งเป็นอะคริลิกด้วย กันชนท้ายนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับอาจะคล้ายๆกับสีตัวรถเลยอย่างที่หูกระจกเขาเลยนะครับดูในกล้องนี้อาจจะเห็นเป็นสีเดียวกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสีเทากาไฟ อันนี้ยกสองนิ้วนะครับช่วงล่างเป็น monotube อยู่แล้วอ่า ติดตั้งอะคริลิกคำว่าอ่าติดตั้ง แปะสติ๊กเกอร์เป็น Raptor เลยนะครับ นี่ มุมมองด้านข้างก็สวยเลยนะครับ ล้อยก ยี่สิบอ่าล้อยี่สิบนิ้วยกสูงสองนิ้วด้วยหน้าหลังเลยนะครับ กุญแจเป็น immobilizer แล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็ด้านในพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เป็นกุญแจแบบ push start นะครับ เพียงกดสามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ จอกลางเป็นจอแบบดิจิตอล พวงมาลัยมี cruise control ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านขวาสามารถปรับ เลือกเมนูด้านหน้าของเรานะครับอ่าแล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ปรับเสียงได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่ด้านซ้ายนะครับจะมีจำกัด limit ความเร็วได้นะในรุ่นนี้มี cruise control นะครับ สามารถตั้งให้วิ่งเองได้นะครับ ลูกค้าคอยเบรกเอาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จอนะครับ จอด้านใน จะเป็นจอขนาด สิบ นิ้วเออ จอ Sync โฟร์ เอ ด้านในนะครับ เป็นแยกแอร์ซ้ายขวาแล้วเป็นแบบอุณหภูมิอ่าแล้วก็สามารถหมุนแยกได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ มีจุดชาร์จแบตเป็น wireless ด้วยนะครับ Type C ยู เอส บี ได้หมด แล้วก็เกียร์แบบ หก speed นะครับ ปรับ manual ได้เลย ลูกค้าสามารถเลือกปรับใช้งานได้ด้วย สอง แบบนะครับ แล้วก็จุดวางแก้วน้ำตรงกลาง ที่วางกุญแจนะครับ บริเวณนี้ก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลย ก็เบาะหนังนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตจะได้เป็นเบาะหนังแล้วก็ดีไซน์แบบสปอร์ตเลย มีโลโก้คำว่าสปอร์ตด้วยนะครับ หนังก็เกรดเดียวกับ Wildtrak เลยนะครับ ดีมากๆ เป็นหนังของ Ford นะครับ ให้ความนุ่มแล้วก็สุขุมนะครับ เบาะคู่หน้าปรับ manual นะครับ ปรับด้านซ้าย ฝั่งผู้โดยสารปรับได้สี่ระดับ ฝั่งคนขับปรับได้หกระดับนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็สวยเลยนะครับรุ่นสปอร์ต ด้านข้างประตูเป็น central lock นะครับ ก็จะมีการเปิด กระจกแบบไฟฟ้าอ่าแล้วก็ปรับ พับเก็บหูกระจกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ central lock อ่าสามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้บริเวณนี้นะครับ เพียงท่านกดล็อกตรงนี้นะครับ ปรับองศาของกระจกมองข้างได้หมด ปรับไฟมีสี่ระดับนะครับ ปรับ จอดปรับ auto อ่าดับไฟหน้าหรือเป็นตั้งให้มันล็อกเอาไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับ องศาของไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี การปรับตรงนี้เป็นบริเวณการปรับภายในแสงหน้าจอของเรานะครับ สามารถปรับได้ที่บริเวณนี้เลย บวกลบได้เลย แล้วก็นี้ไฟตัดหมอกนะครับ สามารถปรับพร้อมโหมดการใช้งานไฟหน้าได้เลย อย่างเช่นเราปรับเป็นโหมด auto นะครับ เราก็จะใช้ไฟตัดหมอกแบบ auto คือมันจะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ เปิดขวาซ้ายได้เลย หรือถ้าลูกค้าล็อกเอาไว้นะครับ มันก็จะส่องแต่ข้างหน้าอย่างเดียวอ่าก็ใช้งานแบบนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็มีการเปิดปิดได้เลยนะครับ อ่าพยางปูพื้นนะครับ เป็นของ Ranger เลย ติดตั้งจากศูนย์เลยนะครับ อันนี้แถมให้อยู่แล้วพวงมาลัยอ่าลำโพงที่ด้านขวานะครับของรุ่นนี้ ติดตั้งกล้องหน้าเพิ่มเติมนะครับ เป็นของ Ford เลย อันนี้รับประกันพร้อมตัวรถเลยนะครับ สาม ปีอ่าตัวรถรับประกัน ห้า ปี แต่ Ford รับประกันกล้องอันนี้ให้ สาม ปีนะครับ ลูกค้าก็ได้แพ็กเกจไปนะครับ ราคาพิเศษให้เลย แล้วก็ไฟในส่วนของกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงจากด้านหลังด้วย อ่าแล้วก็ในส่วนตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นสีครีมด้านบนอ่าจุดดึงตัวขึ้นที่เสา A มีหมดนะครับ ที่เสา B ก็มี คอนโซลภายในดูรวมๆแล้วสวยแล้วครับ แล้วก็ให้ดีไซน์แบบหล่อเลยนะครับ เวลานั่งก็รู้สึกสปอร์ตตามรุ่นเลย ก็จะมีความหรูขึ้นมานะครับ ในรุ่นสปอร์ตนะครับ ด้านหลังก็ได้แอร์ ของผู้โดยสารตอนท้ายมาด้วยนะครับ ก็ให้ความคุ้มเลย มีจุดชาร์จแบตด้วยนะครับ เป็นแบบ สิบสอง โวลต์อ่า สิบสอง วัตต์นะครับ นี่แล้วก็ดีไซน์นะครับ อันนี้เป็น หนังหุ้มกับตัวพักแขนนะครับ ก็จะให้ความ สบายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้าที่พวงที่กระจกอ่าแล้วก็บีบเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นพลาสติกนะครับ แต่ในส่วนของที่พักแขนเนี่ยเป็นหนัง แล้วก็มีจุดวางแก้วน้ำให้ด้านหลังนะครับ ก็สบายเลย แล้วก็เบาะหนังด้วยนะครับ สามารถพับดึงลงมาพับแขนได้นะ แล้วก็ดีไซน์ก็เหมือนกับเบาะหน้าเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ รับชมกันไปแล้วนะครับสำหรับ Ford Ranger Sport นะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ตัวนี้นะครับพร้อม โปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่าลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าก็จะได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย ผ่อนที่ สี่สิบแปด เดือนนะครับ หรือจะรับเป็น หกสิบ เดือนก็ได้ หรือจะรับเป็นพร้อมชุดแต่งนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ลูกค้าที่จัดโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน ได้ชุดแต่งรอบคันด้วยนะครับ หรือจะรับเป็นส่วนลดก็ได้นะครับ อันนี้ลูกค้ารับเป็นชุดแต่งนะครับ ก็จิ้มได้เลย อยากได้อะไรนะครับเนี่ยก็จัดให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของแมวไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Ford Ranger Sport คันนี้นะครับ สวัสดีครับ